ณคฤหาสน์เก่าหลังหนึ่ง มีคุณนายอาศัยอยู่กับลูกสาวสองคน คนแรกคือเอลิซา ลูกสาวแท้ๆผู้มีรูปโฉมงดงามราวกับนางฟ้า แต่ทว่า กลับมีจิตใจอำมหิตและโหดร้าย ตรงกันข้ามกับซาร่า พี่สาวต่างแม่ผู้มีใบหน้าอัปลักษณ์ แต่กลับมีจิตใจดี ซาร่าต้องอดทนต่อการถูกกลั่นแกล้งจากน้องสาวและแม่เลี้ยงอยู่เสมอ สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวใจเธอไว้ คือการรอให้พ่อของเธอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ด้วยความเป็นสาวงามเบอร์หนึ่งของอาณาจักร เอลิซาจึงได้อภิเษกสมรสกับเจ้าชายลำดับที่10ผู้ที่หัวอ่อน หูเบา และกลัวเมีย ทุกอย่างช่าง perfect อย่างที่เอลิซาฝันไว้ ส่วนซาร่าที่ถูกขับไล่ออกจากบ้าน ก็ได้พบกับชายแปลกหน้าที่นำข่าวร้ายมาแจ้งว่า พ่อเธอเสียแล้ว แต่ที่น่าตกใจคือ ชายผู้นี้คือพระราชาแห่งอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีป เขาตั้งใจมาที่นี่ เพื่อทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของซาร่าว่า จะแต่งงานกับลูกสาวคนใดคนหนึ่ง เป็นการตอบแทนบุญคุณที่ช่วยชีวิตเขาไว้ เมื่อเอลิซารู้ข่าวก็ปรี๊ดแตก อาละวาดยกใหญ่ คนสวยสุดๆอย่างเธอเป็นได้แค่เจ้าหญิง แต่คนอัปลักษณ์อย่างซาร่าจะได้เป็นถึงพระราชินี ในวันแต่งงานของซาร่า เอลิซากับแม่ก็กรอกยาพิษสูตรพิเศษเข้าปากซาร่า แต่ทว่าอย่างที่โบราณว่าไว้ แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญวาสนามันแข่งกันไม่ได้ แทนที่ยาพิษจะฆ่าซาร่า มันกลับรักษาความอัปลักษณ์บนใบหน้า จนทำให้ซาร่ากลายเป็นสาวงามอย่างที่แม้แต่พระราชาเห็นยังตกตะลึง ส่วนเอลิซากับแม่ก็ถูกจับขังลืม จากนั้นพระราชาและซาร่าก็แต่งงานกัน ซาร่ารู้สึกซาบซึ้งใจที่เขาไม่เคยรังเกียจเธอ และอยู่เคียงข้างเสมอ พระราชาก็ตอบกลับไปว่าสำหรับเขานั้น รูปโฉมภายนอกไม่ใช่สิ่งสำคัญ เพราะสังขารย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่หัวใจที่แสนดีจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์และมันจะทำให้ชีวิตคู่มีความสุขอย่างแท้จริง
เรื่องราวในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ร่วมแบ่งปันความรู้สึกกันได้ในคอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามสำหรับเรื่องราวต่อไปด้วยค่ะ